ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน งานเงินพิชิตโควิด สิบเก้า ร่วมเป็นหนึ่งในผู้พิชิตโควิด สิบเก้า กระทรวงแรงงานลงพื้นที่จังหวัดระยองย่านนิคมอุตสาหกรรมที่สำคัญของประเทศตรวจคัดกรองแรงงานในสถานประกอบการถ้าพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จัดส่งกระทรวงสาธารณสุขทันทีครับ นายสุรชัย ชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานบอกว่าโดยบัญชาของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งการให้ตรวจสถานประกอบการในเชิงรุกจะรอให้เกิดการแพร่ระบาดออกนอกโรงงานไม่ได้แล้วนะสุขภาวะและสุขภาพจิตของชาวบ้านเสื่อมถอยหวาดผวาหวาดระแวงวันนี้นะครับไปที่จังหวัดระยองตรวจคัดกรองคนงานในสถานประกอบการห้าร้อยสามสิบคนครับจะทยอยตรวจไปเรื่อยๆนะครับนายสุรชัย ชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยังบอกด้วยว่าท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความห่วงใยลูกจ้างที่ประกันตนมาตราสามสิบสามถ้าตรวจพบจะส่งต่อกระทรวงสาธารณสุขทันทีครับทั้งนี้เพื่อสร้างความอุ่นใจแก่นักลงทุนนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการลูกจ้างธุรกิจการท่องเที่ยวและการโรงแรมรวมถึงประชาชนทั่วไปในจังหวัดระยองกลับคืนมาโดยเร็วนะครับเจ้านายปูนปูนอย่าลืมกด subscribe ติดตามเพจ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวัน YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านาย